สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน บรรยากาศช่วงปลายเดือนสิงหาคม ที่ประเทศสวีเดนนะคะ เริ่มมีหมอกหนาในตอนเช้า เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ เริ่มต้นฤดูกาล อากาศจะเย็นในตอนเช้า เมื่อแดดออก อากาศจะอุ่นขึ้นค่ะ ตอนเช้าหมอกจะลงหนาแบบนี้เลย แต่เราก็เข้าป่าเก็บเห็ดไปจนถึงหิมะตกเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน พามาเดินป่าใหม่นะคะ วันนี้ป่าที่เราไม่เคยเดินมาก่อนค่ะ เข้าป่ามาเจอร่องรอยการเก็บของคนอื่น ไปบ้างแล้วนะคะ โซนนี้ป่าเห็ดเพิ่งออกค่ะ เพราะว่าดอกมันยังไม่แก่เลยค่ะ ดอกสวยมาก ก็ขอให้เป็นวันดีๆ โชคดีหมานๆของเรานะคะ มาดูกลุ่มแรกกันเลย มันจะต้องเดินเข้าไปแบบลึกสักหน่อยค่ะ ตรงนี้คือใกล้ที่จอดรถเลยนะ วันนี้เราจะเก็บเห็ดทุกชนิดนะคะ โรงงานจะรับซื้อสามอย่าง รับซื้อหลายอย่าง แต่ว่าจะมีเห็ดให้เก็บอยู่สามอย่างนะคะ คือเห็ดเหลือง แบบนี้ เห็ดหนังไก่สีขาวนะคะ เห็ดหนังแกะสีฟ้าค่ะ แล้วก็เห็ดดำทรัสคันตาแรน ซึ่งไม่แน่ใจว่าเกิดหรือยัง แต่ช่วงนี้คือ เอ่อ เขาเริ่มออกแล้วนะคะ เห็ดผึ้งหวาน ซึ่งเรายังไม่ได้เก็บเลยค่ะ ปีนี้ยังไม่ได้ขายเลยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงพักร้อนของมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ จะมีเพื่อนๆแวะมาเก็บเห็ดด้วยบ่อยๆนะคะ ทุกคนก็ติดตามรับชม เราก็จะไปป่าใหญ่ๆลึกๆกันค่ะ โอ้ยสวยมากเลย ส่วนวันนี้ไปลุ้นกันไปลุ้นด้วยกันนะคะ ลุยจ้า นานๆจะเจอกลุ่มเห็ดทุกคน เราเห็นว่าป่าสวย ก็เลยลองเข้ามาเดินนะคะ ที่เหลือคือต้องลุ้นจริงๆค่ะว่ามันมีเห็ดไหม <laughs> อันนี้ก็เก็บแบบตามรายทางตามแบบรอยที่คนเขาเก็บมาก่อนเรานะคะ เล็กๆน้อยๆ ยังไม่เจอกลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ เริ่มเดินเลยจุดที่คนอื่นเก็บมาแล้วนะคะทุกคน เริ่มเห็นจุดสวยๆแล้วค่ะ แต่ว่า ยังไม่เจอแจ็คพอต ตาตายายยาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ชี้ทางลูกด้วยจ้า เมื่อคืนฝนตกนะคะ เห็ดจะมอมแมมนิดนึงค่ะ จะปัดยากนิดนึงนะคะ ถ้าเห็ดแห้งเนี่ยคือเราตัดขายอย่างเดียวไม่ต้องปัดเลย วันนี้โรงงานพี่คนไทยจะมารับซื้อนะคะ เป็นโรงงานที่สเปคเห็ดต้องสะอาด เราเก็บออกจากป่าแล้วเราขายเลยก็เลยต้อง ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนจ้า ก่อนขายเราก็จะไปเช็คเศษ ใบสนที่เกาะอีกทีนึงนะคะ กลุ่มนี้สวยมากทุกคนขาใหญ่ค่ะ มองไม่เห็นดอกนี้ ดอกเริ่มใหญ่สวยมากเลยค่ะ โอ้ดอกใหญ่มาก อืม หาขาเห็ดก่อนนะคะ จับไม่โดนขาเห็ด ดอกนี้ค่ะ โอ้ยสองดอก สวยมากๆเลยจ้า เดินมาเจอ ใหญ่สุดของวันนี้แล้วค่ะทุกคน จุดแรกที่เจอเยอะแบบนี้นะ จุดที่หนึ่งของป่าใหม่ อุ้ย อยู่ตรงหน้าผาอุ้ย ตาย บางดอกเละแล้วค่ะ ถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปเริ่มต้นป่าใหม่ค่ะ เห็ดหนังไก่สวยๆเราก็เก็บนะคะ โอ้ยสวยมากเลย ดอกใหญ่มาก แบบร่องรอยคนเก็บเยอะเลยเหรอ โอเค แสดงว่าดงเห็ด เออ พี่ก็ตะโกนหา ไม่มันเป็นไอ้นี่ด้วย มันเป็นเนินน่ะ ตรงที่เจ้าลงไปอ่ะ เสียงมันเลยหายไป <laughs> หายไปเลย อ๋อ เออเออนั่นแหละ โอเค มันมีแค่กระดาษใช่ไหมล่ะ มีแค่ป้ายแต่ไม่มีกล้องน่ะ เออเอออ๋อ พี่เคยเลี้ยวเข้ามาละ <laughs> ไม่งั้นหากันไม่เจอเลย เออ มีร่องรอยคนเก็บ นั่นแหละ เดี๋ยวเดินขึ้นแล้วก็เดินออก ถ้าไม่คือจะพาเข้าไปลึกกว่านี้อีก อืมอืม มันต้องเดินหนีวิถีคนเก็บเห็ดไปให้หมดก่อน
หนูมัวแต่มองหาพี่วันหนูไม่ได้เห็นเห็ดเดี๋ยวนี่
โอ้ย
หนูเดินไปทางนี้นะเมื่อกี้น่ะ
อ๋อเหรอ
เอาไปหากันให้เจอนะโอ้ใส่วะ
อืม ได้ยินเสียงถังก็แก๊ก พี่เลย เอ้ย เจอสักทีเว้ย
เหมือนกันละเจอสักทีเถอะ
เจอ เจอ เจอทั้งคน เจอทั้งเห็ด
เจอทั้งคนทั้งเห็ดมาเจอกันที่เห็ดพอดี
อืม อืม สวยเลย อันไหนที่ยังไม่ เขายังไม่ได้เก็บนี่ อย่างงาม
มันน่าจะยังไม่ขึ้นตอนที่เขามาเดินหนูว่านะ
น่าจะ ถ้าเขาไม่รู้จุดเห็ดเขาจะไม่เห็นหรอกไอ้ดอกเล็กๆ ขาดทุน อืม คนละหนึ่งถังก่อน แล้วก็ไปพักกินกาแฟ อ่า ฝนตกแบบนี้คือตกกำลังสกปรกเลย เออ ตกมาให้ฉ่ำแบบเอาใบไม้ออกจากดอกเห็ดหมด อันนั้นน่ะสวย ตกแบบนี้แบบ <laughs> เป็นตาแฉะแฉะชื้นชื้น เห็ดมอมแมม ลักษณะคือเป็นป่าที่เราเดินตามคนอื่นนะคะทุกคน แล้วอันนี้คือจุดใหม่ๆที่เขาเพิ่งเกิดค่ะ เขาเก็บเห็ดรอบแรกไปแล้ว ป่าใหญ่แบบนี้ ป่าสวยแบบนี้เห็ดจะขาใหญ่ แต่ว่าช่วงนี้เห็ดเบามากค่ะ เพราะว่าฝนมันแรงทุกคน ฝนตกเมื่อคืนเห็ดจะมอมแมม ได้ทำความสะอาดอีกรอบแน่นอน
พูน ให้ก่อนไง โอ้ย มองดูเห็นแล้วสงสารเห็ดว่ะพากันเดินเข้าไปตั้งไกลแล้วมาเก่งอยู่หน้าทาง
เออ แต่ก็ดีอ่ะ แบบเดินไปให้เหนื่อยๆก่อน แล้วก็มาได้นั่งพักตรงจุดทางออกเด้อ อืม ไม่มีร่องรอยคนอื่นด้วยอ่ะ มีหรือเปล่า
มีคนเข้าแล้วแหละ แต่ว่า
เขามองไม่เห็นตรงนี้
เห็ดมันอาจจะยังไม่เกิดตอนที่เขาเข้าตรงนี้
อืม
นี่ไงรอยตัด
โอเค
เห็นแล้วเนี่ย
แสดงว่ามาแล้ว
แบ่งกันเก็บ
อืม เขาก่อนเราหลัง
มีเขาก่อนเรา
พอเขามาเดินตามหลังเราไม่เหลือแล้วด้วย เราเอาไปหมดทุกดอกแล้ว
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกฝนตกอยู่
<laughs> เก็บให้ป่าดับ โอ้ย ขาใหญ่สวยมากอะ
บอกเขาอยู่ เดี๋ยวมันก็ ขึ้นมาอีก
แบ่งๆกันนะ
แบ่งกันเก็บนั่นละ ถามสิเราจะได้เผื่อเวลา เข้าห้องในห้องน้ำ
เมื่อก่อนตอนที่พี่อ่านเรื่องการเดินเข้าป่า แล้วเขาก็แนะนำว่า เวลาถอดเสื้อผ้าเราอย่าเอาไปใส่ในตะกร้า เราต้องมีถุงใส่อ่ะ แยก พี่ก็แยกนะ ตอนตอนมีความรู้อ่ะ หลังๆโอ๊ย <laughs> ถอดถอดใส่รวมเลย
หนูก็ใส่รวมนะทุกวันนี้หนูไม่ใส่เครื่องซักผ้าเลย
เออก็ ตอนอ่านตอนอ่านตำรามันก็ต้องทำตามครูน่ะ แบบเราก็หลอนๆกลัวๆใช่ไหมอ่านเรื่องเห็บเรื่องอะไรเรื่องพิษเรื่องอะไรแบบเนี้ย พี่ก็ใส่ถุงแยกตลอด สักประมาณปีแรกแหละ หลังจากนั้นก็ ช่างเหอะ
โยนเขาเครื่องซักผ้าเลยตาย
อืม อันนั้นก็ยังดีมีเครื่องซักผ้า
ให้มันอยู่ในเครื่องซักผ้าไหม
ของพี่นี่ถอดรวมกันหมดแล้ว แต่ก็เช็คอยู่ว่ามันไม่มี
สะบัดสะบัดนะ
เท่าเท่าที่ตาเราเห็น
มีแล้วหนูเขียนไว้ พี่พัดเหนื่อยแกนั่ง หนูก็นั่งเก็บเห็ดข้างบนเขาวันเลยหนูก็มองมาแกก็นั่งฟังเพลงใช่พี่ก็รอเราอยู่มารอคนเก็บเห็ดเนาะ มารอหนูทำไมเลย แกนั่งหนูก็นั่งหัวเราะแกอยู่ก็นั่งเก็บเห็ดข้างบนเขาวันแหละ
โอ้ย แงะปะ ยกให้ยกให้ กรอบมากเป็นสายพันธุ์เห็ดดอกกรอบอ่ะ สีซีดมากเลยไม่โดนน้ำนะคะ ป่าแห้งมาก เจอดอกใหญ่สวยมากทุกคน นี่ อุ้ย มีดผิดด้าน สวยเป็นดอกไม้เลยค่ะ อืม ดอกกรอบมาก อืม โอ้ย ดอกเดียว ป๊าด ใหญ่เป็นดอกไม้ อืม ยุงกัด ฉีดสเปรย์กันยุงทุกชั่วโมงอยู่นะคะ อุ๊ย เราน่าจะไม่ได้เห็นเหลืองๆกลุ่มใหญ่ๆนะคะทุกคน เพราะว่า เข้าลึกขนาดไหนก็มีร่องรอยคนเก็บ มีคนมาก่อนเรา มันก็เลย ได้เห็นแบบกลุ่มเล็กๆไปเรื่อยๆค่ะ แต่เพลินมากทุกคนจ๋า ตอนนี้ได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ แล้วเรากำลังเดินออกค่ะ มา ทีแรกว่าจะพาเดินลง พอมองขึ้นมา เออคือด้านบนคืออยู่ อยากออกไปที่รถแล้วบ่ ทำท่าไปอย่างนั้นน่ะฟาดเด้อ มาเจอแบบเนินทั้งเนินเป็นเห็ดค่ะ แต่ว่าเราเดินตามรอยคนอื่นนะคะ มันไม่เหลืองกระจาย เอ้ย มันไม่เหลืองเป็นผืนทุกคน แต่กระจายเต็มเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นเป็นหน้าผาแบบนี้คือชอบมาก ทุกคนจะได้เห็นขาเห็ด สวยมากๆเลยค่ะ กับมอสสีขาวด้วยนะคะ อุ๊ย ถูกรากไม้เกี่ยวอยู่ค่ะ ต้องรื้อรากไม้นิดนึง ถึงจะสวย ถ้าเก็บเห็ดท่านี้ขาจะแข็งมากป้าๆแม่ๆ พอเรายืนอยู่บนแบบทางที่มันชันมากเลยอะค่ะ แล้วก็ต้องใช้เท้าจิกไว้ไม่งั้นก็ถลาย เห็นช่องน้องคนนึงบอกตกเขา ไม่แน่ใจว่าไปตกเขายังไงนะคะ เพราะมันไม่ได้สูงนะคะ แต่ว่ามันลื่นค่ะทุกคน มันไม่ถึงกับกิ้งตกอะไรแบบนี้นะคะ มันน่าจะล้มอาอาการประมาณนั้นนะคะ เห็ดล้อมเขาลูกนี้ไว้เลยอ่ะ ตามมาตามมา เรียกว่าเวลาเก็บเห็ดชันๆแบบนี้ เราต้องทรงตัวดีๆค่ะทุกคนจ๋า ต้องดูแลตัวเองแหละ มัน คำเตือนของทุกๆคนน่ะ มันไม่มีอะไรดีเท่าการดูแลตัวเองนะคะ รู้สถานการณ์ของตัวเองดีที่สุดค่ะทุกคน แล้วก็อุปกรณ์รองเท้าเสื้อผ้า ต้องต้องถูกอะค่ะ ต้องถูกต้อง วันนี้คือฝนตกเมื่อวาน วันนี้เราควรจะใส่เสื้อผ้าที่มัน ป้องกันน้ำค่ะ วันใส่รองเท้าบูทมาเลยนะคะ รองเท้าบูท ไม่ได้เหมาะกับการเดินป่านะคะ ต้องใช้รองเท้าบูทที่มันมี ร่องที่พื้น ที่มันเกาะพื้นได้ค่ะ อันนี้ใช้แบบนั้น เยอะจริงๆค่ะทุกคน เดินล้อมมาเจออีกแล้วนะคะ เดินอ้อมๆเขามา ชอบต้นไม้ที่ขึ้นมอสสีขาวเห็นไหมคะ มีความเป็นยุโรป มีความเป็นป่าเมืองนอก
ที่คือใจที่เกิดเป็นที่มัน
นั่นน่ะสิ แสดงว่าเมื่อก่อนมันเป็นป่าเห็ดไง แล้วก็ถูกตัดต้นไม้
ใช่ไหม
เก็บด้วยการโลดนี่
ฮะ มีกี่ดอก
เก็บน้ำ นู่นข้างหน้าพี่ เก็บไปเลย ดอกอย่างงามอ่ะ
ตรงที่ละนี่แตกแล้วพี่นั่น
ที่อยู่นอกวิถีกล้องอ่ะ โฟกัสกล้อง สวยมากเลย กับเห็ดตะกร้าที่สองของเราค่ะ เห็ดใต้ต้นบลูเบอร์รี่ อุ๊ย เละค่ะ ว้าย โดนน้ำ โอ้ย กะขามันไม่ถูกค่ะ จับไปแล้ว จับไม่โดนขาเห็ด ดอกเห็ดจะแตกเลย เห็ดกรอบมากทุกคน อืม ดอกใหญ่มากเลยอ่ะ เหมือนไม่มีคนเดินนะตรงนี้ ฮะ จ้ะ มาเก็บกับพี่ก่อนไหม สองสามดอก ไม่ ไม่มาก มาเจอเห็ดในป่า ป่าบลูเบอร์รี่ค่ะ ถือโอกาสนั่งพักไปด้วยเลย อายีหยังนั่น เห็ดคว่ำบ่ ไม่ว่าแต่พี่เด้อน้องมันก็ทำตะกร้าเห็ดคว่ำเหมือนกัน มันสะอาดแล้วแหละทีนี้ พอเราเก็บอีกรอบนึง อ๋อ มันเป็นวิธีทำความสะอาดเห็ดในป่าเหรอ จริงๆนะ ถ้าสภาพแบบนี้เราเก็บเก็บกองแล้วค่อยตัดนะเห็ดจะสะอาด แต่ถ้าเราตัดไปด้วย เก็บไปด้วย อย่างเงี้ยแหละสภาพเห็ด มอมแมมมาก <laughs> ทำใจไม่ได้ทำความสะอาดไม่ทันก็ขายวันหลังเด้อพี่ มอมแมมจริงๆ อืมมีอีกดอกหนึ่ง นั่นแหละ แล้วเราก็ดูสถานการณ์ตัวเองค่ะ ถ้ามันชันมากๆก็ปล่อยมันเถอะทุกคนอย่าไปปีนเอามันเลย ถ้าเราจะทำอันตรายให้กับตัวเองนะคะ ปล่อยเขาไว้เถอะค่ะ เขาก็เป็นเชื้อของเห็ดปีหน้านะคะ โอ้ยสวยมากทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินรอบเขาลูกนี้นะคะ เขาเนินเล็กๆค่ะ เห็ดสวยมาก อุ้ย อัปเดตตะกร้าเห็ดให้ชมค่ะ เราเก็บเห็ดหนังไก่ด้วยนะคะ เห็ดหนังไก่จะอยู่ในถุงกระดาษนี่เต็มตะกร้าแล้วจ้า